นี่เป็นกาแฟส้มนะคะ อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอม อันนี้เป็นชาไทย ลุกมาดูดิแม่ ลุกมาดูกระต่าย กระต่ายกระต่าย มาเพราะว่าไม่มีกระต่ายแล้วแต่เมื่อกี้หนูหาไม่เจอ
กินอะไรกิน
กินหญ้า สองตัวชื่ออะไรดูชื่อมัน ดูชื่อเขา ชื่อกาละเหรอ นี่
สักครู่
อะไรนะคะ อ๋อ อ๋อ <laughs>
ซื้อของ
โอเค เราจะไปไหนกันคะ
ซื้อของ
ซื้อของซื้ออะไรบ้าง
ก็ดูของเนี่ยไม่รู้จะได้อะไร
อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ วันนี้พาแม่มาทัวร์ วันนี้เราพากันมาที่ เอ๊ะ ที่ไหนเนี่ย โตเกียวพลาซ่านะคะ เป็นโกดังญี่ปุ่นขายของมือสองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีมุมถ่ายรูปด้วยนะเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวเรามาถ่าย ถ่ายได้ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวหนูทับนับสามนะคะ แป๊บนึงนะ ไปเลย ไปได้ปะเดินนำหน้าเลย เข้าตรงนี้ได้เลยค่ะ ถึงแล้วทางเข้าหน้ามาถ่ายรูปนะคะ ของเยอะแยะมากมายเลย เยอะ ใช่ ปะ เอ้ยนี่ร่มก็มี มีร่ม สองสองกล่องแก้วถ้วย กระเป๋าก็มี เสื้อผ้าก็มี นี่แค่หน้าประตูนะคะ แว่น วันนั้นได้มาแล้วสองอันสวย มากมายสวยมาก สวย นี่ไม่เท่าไหร่เองดูดิ แต่มันแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบแต่ว่า เหมือนเอามาตั้งโชว์ เดี๋ยวย้ายบ้านก่อนซื้อบ้านใหม่ แก้วกาแฟ แก้วเบญจรงค์สวยไหม อยากได้อะไรเอาเลยนะคะ นิดปะหน้าไปพอบตกแต่งถ่ายรูปเนี่ยสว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 ย พอบ สวย ชอบบ้างไหมเนี่ยอยากได้อะไรบ้างไหมเนี่ย คือไม่มีที่เก็บหรอกแต่สวย สนองนิด อันนี้ก็ดี เอาของเขาดี หม้อหุงข้าวเหรอเอาไหม แล้วใครกินคนเดียวด้วย อืมนี่ก็สวย เหมือนใหม่อยู่เลยอ่ะ อืม เอาอันนี้ค่ะแม่ มันเล็กใช่ไหมหนูเห็นมีตั้งหลายใบ อันนี้ก็เปื้อนด้วยร้อยห้าสิบ ดูเพราะว่ามันเป็นหม้อเคลือบใช่ปะ อืมอู้ถ้าถ้าซุ่มซ่ามอย่างหนูนะทำไอ้นี่หล่นแตกแน่ๆแตกเหงือบพัก อันนี้เนาะโอเค อยากได้หยิบเลยอันนี้เขาใส่ทำไมอ่ะใส่ถ่ายรูปเหรอใส่ปิดหูเขาใส่ปิดทำไมอ่ะคนไม่เข้าใจอ่ะอันเนี้ย หนึ่งถ้วยเบญจรงค์กับอันนี้ พอแล้วกลับบ้านจ่ายตังค์เดี๋ยวพาไปกินข้าวค่ะ บ้านแล้วค่ะ คือของอ่ะซื้อช้ามันก็หมด ถ้าจะซื้อก็รีบซื้อเลยเพราะกลับมาอีกรอบนึงก็หมดแล้วด้วยอุปกรณ์เต็นท์กับอุปกรณ์ตกปลาด้วย มีเบ็ดด้วย ดีไหมอ่ะอันนี้ไปถ่ายรูปถ่ายแป๊บเดียวก็เบื่อ ฮะ ดีปะ ใช่ไหมสิบบาท